อ้าว
โกงจริงๆ
ปัญหาเหล่านี้จะหมดไป
แอดมินต้น
TP7 เพจซื้อขายรหัสเกม
RoV
ที่ดีที่สุด
มี ID ให้เลือกตั้งแต่
50 บาท
เป็นต้นไปสนใจสั่งซื้อง่ายๆตามขั้นตอนนี้
1 เลือก ID ที่สนใจ
2 ส่งรูป ID ที่สนใจไปทาง inbox
3 โอนเงินให้กับแอดมิน
4 รับรหัสเข้าเกมง่ายๆ 4 ขั้นตอนนี้
ปลอดภัย
แน่นอน
โอเคนะ ตอนนี้เราก็เข้าอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ มา ตอนนี้เราก็อยู่ที่ top 10เป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะ แต่ว่าเรายังไม่ขึ้นแข็งแกร่งนะ เพราะว่ามันต้องรอรีนะ เดี๋ยวถ้าเราไม่เล่นเนี่ย มันก็จะแบบ เราก็จะตกลงมาอีกก็มีคนแซงเข้าไปอีกนะฮะ เราต้องเล่นบ่อยๆ เล่นทุกวันนั่นเองนะครับผม ถึงจะแบบว่าอันนี้แล้วก็อีกไม่กี่วันก็จะเนี่ยนะ วันนี้เรามาเล่นเป็น skin ของEVO กันบ้างนะฮะ เราจะได้แบบคือ skin เนี้ยเราไม่ค่อยได้เล่นกันเลยนะสำหรับ skin นี้เรามาเล่นให้มันแบบ ฟื้นความทรงจำหน่อยนั่นเองนะฮะสำหรับ skin นาคอส Evolution Evolution <laughs> อะไรนะโอเคค่อยๆฟังไปก่อนฝั่งนู้นเป็นอะไรป่านะ แบทแมนเหรอ เฮ้ยแบทแมนเนี่ยนะ แต่ว่า skin นี้มันดีอย่างหนึ่งนะก็คือเวลาเราสไลด์อะ เห็นนะเวลาเราตีเร็วอะ <laughs> มือมันจะเป็นสีทอง มือมันจะเป็นสีทองอะคือมันก็ บ่งบอกดีว่าเราตีเร็วอยู่อะไรอย่างเงี้ย เฮ้ยโอ้โหเจ็บแต่จริงๆก็ไม่จำเป็นนะ เพราะว่าเวลาเราตีเร็วมันจะมี stack สี่เหลี่ยมอยู่ด้านล่างอ่ะ มันมี stack สี่เหลี่ยมอยู่ด้านล่างว่าเราตีเร็วขนาดไหน <laughs> แต่มีแอนิเมชันมาก็ดีนะสำหรับ skin EVO เห็นคนไม่ค่อยได้เล่นกันเยอะแล้วมาเรามาเก็บแต้มมันของเรากันดีกว่านะฮะแต้มบวกทีละ2นั่นเองนะฮะ บางตาก็บวก3นะ แต่นะผมว่าน่าจะบวก2นั่นแหละ แล้วต่อไปเราจะบวก1ผมกลัวไม่ติดอะขนาดแต้มแบบ 7,500 ผมยังกลัวไม่ติดเลย <laughs> ขนาดแต้ม 7,500 ผมยังกลัวไม่ติดเลยนะ ผมต้องเล่นให้เกือบแต้ม6 7,600อ่ะถึงจะแบบว่าชัวร์ๆนะ เฮ้ย เพื่อนเราได้หมดเลยค่ะโอ้ยถ้ากด skill ไม่ไปนะเมื่อกี้เราลากเราลากไม่ไปทำไมวะ มันเกิดอะไรขึ้นนะทำไมถึงตายกัน <laughs> เฮ้ยเราตายเฉยเลยสลิมกดเกิดเร็วอุ้ยโดนในคิวป่ะน่า น่าจะโดนในคิวสับหน้าหายหน้ากระจุยหน้าถล่มทลาย เข้าไปในกองเพลิง เฮ้ยเอาอีกแล้วเหรอ บับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เฮ้ย โอเคเรามาตัดเลือดเล็กหน่อยนิดหน่อยแล้วก็เอากรดีไหม กรดีกว่านะเพราะว่าเขาเจ็บเราต้องเอากร เฮ้ยมันพุ่งมาอย่างนี้เหรออ้าวมายิงเลเซอร์ตาย ตายดิ ช่วยหลูค่ะ แบทแมนจะดักเลยหรือเปล่าเอ้ยผมยังไงแบทแมนอยู่นั่น เฮ้ยอย่า เอา เฮ้ย
Let's go. 'Cause I'm in the stars tonight.
ร้อย เจองั้นรัวๆ เอาคลิปเลนก่อนเอาคลิปเลนก่อน <laughs> เอาคลิปเลนก่อนบับบับบับตังอย่างเยอะนะ เรายังไม่ได้ฟาร์มเลสเราเลย <laughs> ฟาร์มเลสแล้วก่อน Skin นี้ก็รู้สึกว่าผิวเหมือนกันนะ ผิวอีกแล้ว ทุกคนไม่ต้องสงสัยว่าทำไมแบบพี่เล่นแต่นาคอสนี่กูกำลังเก็บแต้มอยู่นะฮะ เข้าใจด้วยนะฮะผมกำลังเก็บแต้มนั่นเองก็เลยก็ต้องเล่นนาคอสบ่อยๆหน่อยแต่ว่าท่านผู้ชมอย่าเบื่อกันนะ ถ้าเบื่อนะฮะฝากท่านผู้ชมกดไลค์ด้วย <laughs> ถ้าเบื่อฝากกดไลค์นะฮะ <laughs> ฝากกดไลค์กันหน่อยนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจในการเป็น top 10ของเราเนี่ย นี่ผมทำเพื่อผู้ชมเลยนะเว้ย นี่แบบ ผมเล่นทั้งวันเลยนะเว้ยเนี่ยกว่าจะไป top 10อะ <laughs> ทั้งวันทั้งคืน โอเคเฮ้ยตรงกลางเยอะ แอบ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  ไอ้ยะ ไอ้ยะแอบดีแอบดี เหมือนเขาจะมี flicker นะ เฮ้ยเหมือนเขาจะ safe จัง safe จังเหรอ safe จังเหรอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย งัด วู้ฮู้ วู้ฮู้ อีกหน่อยเดียว โอ้ยไม่ได้เหรอ โอ้ยไม่ได้ เราใส่งานให้เอ้ยโอ้โหมาทอสมามาทอดมาทอดบัก บัก ลิเตอร์บักลิเตอร์บัก โอเคแบทแมนน่าจะมีเกิดไวหรือเปล่าโอ้มีเกิดไวด้วย ไปข้างบนแล้วค่ะ เอาเฮ้ยในครั้ง อย่าทำอย่างนี้ ในครั้งแล้วเสียงมันก็จะแบบ โอเคโอเคเสียงจะกระตุกกระตุกนิดนึงได้แล้วได้แล้ว ได้ล่าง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 เสียบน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  ไม่รู้เสียเปล่านะ ไม่เสียว่ะคุ้มจัดเลย โอเคอุ้ยเฮียว ต้องไปกันล่างนะ เดี๋ยวมันจะดันป้อม ไม่ได้ บับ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 เอาคนก่อนแล้วกัน เฮ้ย โอเค โอ้ยหนาเกินไปแล้วน้องรักอีสปอร์ต เรายังไม่ได้เอาบูเลยนี่เราต้องมาทำอันนี้ก่อน งั้นอย่างนี้เราต้องขึ้นบนแล้วไปฆ่าสลิม ชึบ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 โอ้ครึ่งหลอด เอาแล้วงัดละงัดหนึ่งงัดสอง ใจเย็นดิรอพี่สิน้อง ไม่ตายหาน่ะ เนี่ยเดินโดดมาโดนนี่ของเราสิเอ้ยจะตีตัวนี้
잔소리 stop it. 알아서 할게.
เอาไม่ไล่เหรอลูก โอเค ให้มันได้เป็นตาเป็นยาย <laughs> อะไรวะเกี่ยวอะไรกันนะพูดไปเรื่อย เอาเรื่องค่ะช็อตนี้บอกเลยเอาเรื่องค่ะไอ้ชิบปุ๊บ <laughs> เรียบร้อยยา เรียบร้อยอีกหนึ่ง โอเค บอกเลย skin แพงพี่ก็ตบหมด อาจ๊ะ อาจ๊ะ ไปแล้วโอ้โหล้วงยันบ้านครับล้วงยันบ้าน ล้วงยันบ้านค่ะล้วงยันบ้านค่ะของเกิดเฮ้ย เฮ้ยเพื่อนถอยมา เมื่อกี้เราโดนแบทแมนสาว ถอยมาโอ้โห ไล่ปะวะน่ะ ถ้าไล่หมดเลยผมซ้อน อ้าวครึ่งหลอดสไลด์ อ้าว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยเน็ตมาแหลกอะไรตอนนี้เอารอดด้วย รอดด้วยอ้าว เน็ตมาแหลกอะไรตอนนี้รอดด้วย <laughs> เอ้ยอะไรครับเนี่ย ดีนะรอดมาได้อย่างหวุดหวิดนะฮะ ไอ้นี่ มันจะเข้า อ้าว เรียบร้อย เข้ามาเจอดงหญ้าเข้ามาเจอดงหญ้าหญ้าดิครับเข้ามาเจอดงหญ้าเลย เฮ้ยโดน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  อย่างนี้ต้องโดนอย่างนี้ต้องโดน ชึบ กระโดดยัง เฮ้ยโอ้โหโอ้โหเจ็บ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  โดนแล้วโดนแล้ว อุ้ยโอ้ไม่ตาย มีเกาะ ตัวเล็กไม่ตายมีเกาะของป่าติดเกาะมัน แบทแมน ไม่นะแบทแมน โอเคของ เชตีเนี่ยเซริก้าเซริก้าน้องรัก มันชื่ออะไรวะ ฮัลโหลเห็นปะจ๊ะ เชตีหน่อย มาแล้ว มาแล้วอุ๊ยโอ้โหไม่ติด ก่อนครับก่อน นี่แฝงบนเลยแล้วกัน เฮ้ยข้างล่างลิกเตอร์ดันเร็ว ลิกเตอร์ดันหน่อยสวย สวยอ่ะลิกเตอร์ไม่ดันเหรอ มันจะแค่2เลนจริงเหรอ แค่2เลนจริงเหรอ ครึ่งหลอด โอ้ตายเนี่ยเรา โอเครอด ได้ยังไงวะ หมดเลยโอเค มันเกือบแห้งแล้วเมื่อกี้ โอเค ไถสวยดีครับไม่เรียบร้อย อ่าฮะ เฮ้ย13เลยเหรอ13 29นั่นเองนะฮะอุ้ยตอนนี้บวก3ว่ะเฮ้ย ตอนนี้บวก3โอเคนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะฮะเดี๋ยวไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย